นอนลงไปโอ้ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเรียบร้อยได้ขนาดนี้ เหมือนเราได้หมาใหม่มาทุกคน โอ้โห นี่คือน้องเหนียวตัวเดิม เพิ่มเติมคือไข่หาย <laughs> ข้อตกว้าวเรื่องขี้กระโปก สวัสดีเช้าแรกนะครับทุกคนนี่คือเช้าแรกหลังจากน้องเหนียวทำหมันมานะฮะก็คุณหมอบอกว่าน้องจะหายซ่าไปประมาณสัก3 หรือ 4 วัน หายซ่าไม่ซ่าไม่รู้ ประตูบ้านเปิดอยู่ มันยังไม่ออกเลยครับทุกคน <laughs> นี่คือสภาพน้องวันแรกหลังจากที่มีการผ่าไข่ออกไปนะครับทุกคนก็คือก็นี่แหละก็ไม่รู้จะอธิบายด้วยวิธีใดคำพูดใดให้มันลึกซึ้งไปกว่าการถ่ายให้พี่ๆทุกคนดู นี่คือน้องนอนคอพับตั้งแต่6โมง7โมง8โมง9โมงและตอนนี้คือเวลา10โมงซึมเลยไหมล่ะมึงโดนตอนไข่ออกไปนะครับทุกคนคือตอนแรกก็ไม่รู้ว่าลืมไปนะครับเพราะว่าปกติไอเหนียวมันจะไม่ใช่หมาเรียบร้อยแบบนี้เราก็เลยได้ทำการเปิดประตูรั้วทิ้งไว้ด้วยความที่ลืมจริงๆครับทุกคนแล้วก็อ้าวหันมาหมาเราอยู่ตรงนี้แล้วมันก็เห็นว่าประตูรั้วเปิดอยู่แต่ด้วยความว่าตอนนี้เหนียวเปลี่ยนไปแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้ข้าวเหนียวได้เปลี่ยนไปกลายเป็นหมาเรียบร้อยแฮ่หมาเรียบร้อยแฮ่ถูกแล้วนะครับ <laughs> ข้าวเหนียวได้กลายเป็นหมาเรียบร้อยและเขาก็ได้นอนนิ่งอย่างสงบนะครับผมเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้าวเหนียวนั้นจะกลับไปสู่ครอบครัวอย่างไม่ก้าวร้าวก้าวร้าว <laughs> หนูจะไม่ก้าวร้าวใช่ไหมลูกข้าวเหนียวเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะกลับไปสู่อ้อมอกของแม่พ่อและพี่สากอย่างไม่ก้าวร้าวนะฮะเขาจะไม่กลับไปกัดข้าวเจ้านะครับทุกคนโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าเขาจะนิ่งสงบกับรั้วที่เปิดได้ขนาดนี้จากก่อนหน้าที่เขาเคยเป็นหมาที่พยายามจะปีนรั้วในทุกๆเช้าทุกๆเย็นทุกๆวันและทุกๆช่วงเวลาก็ว่าได้นะครับเขาพยายามจะปีนอยู่อย่างนั้นซ้ำไปซ้ำมาซ้ำมาซ้ำไป กระโดดตีลังกาทวนๆนะครับทุกคนแต่วันนี้เขาคือข้าวเหนียวเวอร์ชั่นใหม่ที่นอนเฝ้าประตูรั้วที่เปิดอยู่โอ้ไม่น่าเชื่อพระเจ้าเขากระดิกตัวครับทุกคนโอ้เขาพิงแล้วเขาก็นอนลงไปโอ้ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเรียบร้อยได้ขนาดนี้เหมือนเราได้หมาใหม่มาทุกคนโอ้โห นี่คือน้องเหนียวตัวเดิมเพิ่มเติมคือไข่หาย <laughs> ข้อตกว่าเรื่องขี่กระโปก <laughs> และเขาก็หลับอย่างหลับลึกนะครับทุกคน เช้าแรกของเราเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เช้าแรกเป็นแบบนี้ เช้าสองจะเป็นแบบนี้ เช้าสามอยากให้เป็นแบบนี้ และเช้าต่อๆไปในทุกๆเช้าเราอยากให้ข้าวเหนียวเป็นแบบนี้นะครับทุกคน โอ้โห และตอนนี้เขาหลับไปเรียบร้อยครับ ดูหน้าเขานะฮะ โอ้โหลมมันเย็นนะลูกเนาะใบไม้พัดสวิวสวิวสวัยนะลูกเนาะกำลังทุกคนคิดว่าเขาน่าจะคิดอะไรอยู่ หรือว่าเขากำลังคิดว่า โอ้ยอะไรไข่จ๋าไข่ที่รัก ได้จากฉันไป หลังจากที่อยู่ด้วยกันมา1 ปีเต็มๆเท่ากับอายุของข้าวเหนียว ตอนนี้เขาก็ได้พัดภาคจากไข่ <laughs> ทั้งสองของเขาไปแล้ว จริงๆน้องมีไข่สองนะสองฟองนะครับทุกคนแต่ว่าไอ้ใบหนึ่งอ่ะมันอยู่ด้านนอกที่เราเห็นว่าเอ้ยไอ้เหนียวมีไข่เดียวแต่ว่าอีกอันนึงมันอยู่ข้างในนะครับ ตอนหมอกรีดหมอเจอ โอ้โห น้องเหนียวของเราเขาได้พัดภาคจากไข่ เราครอบครัว พ่อแม่พี่น้องทุกคนหวังเป็นอย่างยิ่งว่า น้องจะหายซ่ากลับมาเป็นหมาที่ดี เหมือนพี่ๆและพ่อของเขา รวมถึงแม่ของเขาด้วย เราอยากให้เขากลับมารักตัวเองและครอบครัวไม่ปีนบ้านปีนรั้วไม่ออกไปกัดไก่เราอยากให้เขากลับมาเป็นหมาที่ดี เราจะพาเขาเดินเล่นเดินเล่น เราจะพาเขาวิ่งทุกวัน เราขอสัญญาขอเวลาอีกไม่นานอ่ะอันนี้ไม่ได้นะครับทุกคน
ไอ้ลูกรัก ไอ้ลูกรัก เช้าแรกหลังจากไม่มีไข่นะครับทุกคน น้องก็จะซึมๆหน่อยนะครับทุกคนโอ้ยไข่หายอะผู้บ่าวไข่หายอะโอ้ย
ไม่แกล้งแล้วลูกเดี๋ยวไปฟิตเนสกันนะข้าวเหนียวนะ เดี๋ยวกลับมานะขี้กระโปกนะ